ข้าไม่ได้คาดหวังว่ากุยจิจะแย่งชิงนางสนมคนโปรดของเจ้าเมืองไป นอกจากนี้ตามความเห็นของพวกเขาชายพันหน้ายังเป็นหัวโจกของพวกเขาอีกซึ่งในกรณีนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่ผู้บัญชาชางพาข้าออกจากหน่วยพิทักษ์ภายในของพระราชวังก่อนหน้านี้ข้ารู้สึกว่าผู้บัญชาการชางมีพลังทางจิตวิญญาณเช่นเดียวกับศัตรูเหล่านี้ดังนั้นจึงเป็นไปได้มากกว่าว่าเขาคือผู้ที่ส่งนักฆ่าไป และถ้าผู้ครอบครองวิญญาณชั่วร้ายสังเกตเห็นพวกเราไม่มีทางที่พวกเราจะออกไปได้ เจ้าคิดจะทำอะไรหรอน่ะ ตอนนี้ข้าถือหนึ่งในสามของทหารขององครักษ์และมีทหารเสียชีวิตนับร้อย เล่าซือใส่อะไรบางอย่างในอาหารที่จะเสิร์ฟในงานเลี้ยงแล้วจะพบกันข้างนอกและทำลายพระราชวัง แม้ว่าเจ้าเมืองหลี่จะดูไม่อันตรายแต่เขาก็มีดาวแปดดวงหลังจากผ่านไปหลายปีทักษะของเขาต้องได้รับการปรับปรุงเราไม่คู่ควรกับเขาและเราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างไรกันจะเป็นอย่างไรถ้าท่านเจ้าเมืองไม่สามารถมาปรากฏตัวในวันนี้ได้ นั่นมันจะหมายความว่าอย่างไรกัน ท่านสุภาพบุรุษไม่ต้องกังวลข้ามีทางออกเมื่องานเลี้ยงจบลงยาก็จะออกฤทธิ์ถ้าเขาไม่สามารถปรากฏตัวได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราสามารถใช้โอกาสของพวกเราและเริ่มการโจมตีได้ วันแก้แค้นก็มาถึงแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้ไปที่วังของท่านเจ้าเมืองแล้ว หากพวกเขาวางยาพิษทุกคนในงานเลี้ยงจริงๆจงลี่และคนอื่นๆจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่พวกเราต้องกลับวังก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่ม ข้าคิดว่าโดยไม่คาดคิดทางออกนี้นำไปสู่สุสานร้างนอกเมืองมืดแล้วด้วยประตูเมืองก็ปิดแล้วข้ากลัวว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปโดยที่ท่านเจ้าเมืองไม่รู้ พี่สาวท่านไม่ใช่ผู้บัญชาการของหน่วยพิทักษ์ความมืดหรอพวกเขาจะไม่เปิดให้เราเข้าแล้วงั้นหรอ เนื่องจากวิญญาณมืดทั้งห้าได้โจมตีเมืองลีผู้ปกป้องเมืองจึงสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในเวลากลางคืนไม่เช่นนั้นการลงโทษที่รุนแรงจะตามมาทีหลังถึงยังไงซะพวกเราไม่มีทางอื่นพวกเราต้องเข้าไป ช้าก่อนถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าพวกเราเข้าไปตรงๆพวกเราจะดึงความสนใจมาที่พวกเราเองนะเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าพอมีเงินก็ให้มารปั้นหินโม่ไม่ได้ แค่พวกเจ้ารีบๆหน่อยนะขอขอบคุณท่านพี่ชาย เจ้าให้อะไรเขาไปน่ะ ทำไมเขาเสี่ยงให้พวกเราเข้ามาได้ ไม่มีอะไรมาก แค่ยาอายุวัฒนะสองขวดที่จะช่วยในการต่อสู้กับพลังวิญญาณของคลาสที่สาม เจ้าว่ายังไงนะ น้ำอมฤตจิตวิญญาณการต่อสู้ สามารถรักษาอาการบาดเจ็บและช่วยในการฝึกฝนจิตวิญญาณ มันหายากมาก ขวดหนึ่งมีราคาอย่างน้อยหนึ่งร้อยเหรียญทอง เจ้าเป็นใครกัน และเจ้าได้มาอย่างไร ฮะ ข้าเพิ่งพบพวกเขาเองนะ คิดเรื่องอะไรน่ะพี่สาว เจ้าก็ยังคงดูเป็นคนน่าสงสัยสำหรับข้า หลังจากที่ข้าจัดการเรื่องต่างๆในวังแล้ว ข้าจะจับตาดูเจ้าอย่างใกล้ชิด พี่สาว เจ้าสบายดีไหม ใบหน้าของท่านดูไม่ค่อยดีเลย ไม่สำคัญ พวกเราต้องกลับไปที่วังโดยเร็วที่สุด เพื่อหยุดแผนการต่อต้านท่านเจ้าเมือง เอ๊ะ เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ เอาตาประทับของข้าคืนมานะ ศัตรูซ่อนตัวอยู่ในความมืด พวกเราไม่รู้ว่าพวกเขาเข้าไปใกล้เป้าหมายแค่ไหนแล้ว หรือสามารถเข้าไปในวังได้หรือไม่ พี่สาวถ้าบุกเข้าไปจะไม่สร้างความตื่นตระหนกและความไม่สงบหรอ ทำไมพี่สาวไม่นอนพักซะบ้าง โลเฉินจะทำทุกอย่างเอง ไม่ ข้าไม่เห็นด้วย เร็วเข้า คืนตาประทับมาให้ข้า เพราะอากาศเย็นทำให้เจ้าบาดเจ็บและข้าไม่อยากเห็นเจ้าตายได้ ส่วนที่เหลือข้าจัดการเอง ข้าเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันสิบคน งานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ นี่คือตาประทับขององครักษ์แห่งความมืด อย่ามาขวางทางข้านะ ถ้าเจ้าเดินมาอีกก้าวเดียว เจ้าอาจตายได้นะ เจ้าหมายความว่าอย่างไร เว้นแต่เจ้าจะเป็นองครักษ์ของท่านเจ้าเมือง เจ้าจะเข้าไปไม่ได้โดยไม่ได้รับคำสั่งจากเจ้าแห่งวัง ไอ้หนู เจ้าไปเอาตาประทับมาจากไหน เกิดอะไรขึ้นกับเธองั้นเหรอ ข้าขอเข้าไปเพื่ออธิบายด้วยตัวเองได้ไหม ตามข้ามา งานเลี้ยงเริ่มแล้วงั้นเหรอ ท่านเจ้าเมืองจะอยู่ที่นั่นไหม ท่านเจ้าเมืองออกไปพร้อมกับภรรยาคนที่สี่และงานเลี้ยงยังไม่เริ่ม ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกเจ้าทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีคนวางแผนโจมตีท่านเจ้าเมือง ไปที่ห้องครัวและตรวจสอบทุกอย่าง อย่าให้ใครแตะต้องอาหาร ข้าเป็นเพียงหัวหน้าหน่วยยามมืด ข้าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้เจ้ามีตาประทับของเธอแล้ว หวังว่าเจ้าจะเข้าใจนะ ข้าจะไปงานเลี้ยงเพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบ ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ห้องจัดเลี้ยงของท่านเจ้าเมือง ท่านพ่อยังไม่กลับมาเหรอ นายน้อย หลี่เทียน ตามรายงานของบ่าว ท่านเจ้าเมืองพร้อมภรรยาคนที่สี่ก็เสด็จไปที่ทะเลสาบ มีความพ่ายแพ้มากมายในการแข่งขัน และตระกูลขุนนางบางตระกูลไม่วางใจท่านเจ้าเมืองอีกต่อไป มีเวลาเดินเล่นริมทะเลสาบอีกเหรอ นายน้อย นี่ก็ดึกมากแล้ว มาทำทดสอบคัดเลือกและค้นหาผลลัพธ์ก่อนที่ท่านเจ้าเมืองจะกลับมาดีกว่า เอาละเอาละ เยาวชนคือแกนนำของผู้นำในอนาคต คราวนี้ชื่อเสียงที่ดีของเมืองหลี่ขึ้นอยู่กับทัวร์นาเมนต์ ท่านสุภาพบุรุษหากมีข้อข้องใจก็สามารถท้าทายได้ คนรับใช้ธรรมดาธรรมดาที่สามารถไปถึงดาวทั้งเจ็ดได้ เจ้าเมืองนั้นไม่อาจยังรู้ได้อย่างไรแท้ สิบคนได้รับเลือกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง โดยเดินขบวนไปยังวังแห่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อเป็นรางวัล แต่ตอนนี้ในฐานะท่านเจ้าเมืองข้าตัดสินใจยกเลิกหนึ่งชั่วโมงนี้ จงไม่สามารถทำแบบจริงจังได้ ถ้าไม่ใช่เพราะวังวิญญาณคงไม่มีใครมาอยู่ที่นี่ เจ้าล้อพวกข้าเล่นอยู่หรอ ข้าให้เวลาพวกเจ้าสามชั่วโมงแทน กฎเกณฑ์ก็เหมือนเดิม ถ้าเจ้าไม่ชอบมัน เจ้าสามารถท้าทายมันได้ ข้าเป่ยเฉิน จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ระดับสามดาว ข้าขอท้าทายหลัวเฉิน หลัวเฉิน ออกมา ต่อสู้ พวกเราก็อยากสู้กับเจ้าเหมือนกัน ตระกูลจงทำอะไรกันอยู่ ทำไมพวกเขาถึงชะลอการต่อสู้ หลัวเฉินอยู่ที่ไหนน่ะ ถ้าหยุดเขาจากการต่อสู้กับโมเฉิน ข้าเดาว่าเขาคงอารมณ์เสียและไม่ปรากฏตัว อะไรน่ะ หลัวเฉิน ถ้าไม่สู้แล้วเลี่ยงจะกลัว ซ้ำรอยไหมน่ะ ขอโทษที ขอโทษที ข้าหลงทางน่ะ ข้าเป่ยเฉิน วิญญาณสามดาว ได้โปรด เออ โอเค ขอบใจมากนะ นี่เจ้าจะคิดจะไปมาไหนมาไหนคนเดียว ข้าคิดว่ามีเรื่องเกิดกับเจ้าแล้ว อืม ข้าคิดว่าเจ้าจะจากไปโดยไม่บอกลา จงลี่ อย่าร้องไห้นะ ข้าแค่หลงทางนะ คนที่ที่บัตรต่อหน้าข้าเหมือนอากาศจะต้องยอมรับความตาย เจ้าขวางทางข้าอยู่ เขาคือใครกัน ใกล้ชิดกับสตรีคนที่สองของตระกูลจงมาก ก็แค่คนพาลน่ะ แกอิจฉาเหรอ ตอนไปอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้บอกว่าไม่สนใจผู้หญิงหรอกเหรอ ข้าลู่เฟิง ผู้ถือวิญญาณสามดาวโปรดแนะนำข้าด้วย ข้าหวันเหวิน ผู้ถือวิญญาณสามดาวโปรดให้คำแนะนำแก่ข้าด้วย ข้าสุนสินตง ผู้ถือวิญญาณระดับสามดาวโปรดให้คำแนะนำแก่ข้าด้วย พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกัน เพื่อทำให้คนอื่นตกใจหรือเปล่า เนื่องจากเจ้าไม่ยุ่งกับทัวร์นาเมนต์ ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า อะไรเหรอ เจ้ากลัวที่จะแข่งขันงั้นเหรอ ครอบครัวจงจะมอบที่นั่งให้กับพวกเราไม่มีใครอีกแล้วหรอในเมืองหลี่จริงๆหรอเผยห้าวเจ้ากำลังล้อตระกูลจงของเรานะชี้ให้เห็นว่าตระกูลจงนั้นไร้ประโยชน์หรือเปล่าและมันไม่จริงเงินหรอตระกูลจงตกต่ำลงและหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากระวงราชจักรพรรดินั่นจะสามารถรับรองสองที่นั่งได้หรือไม่เด็กคนนี้หลีกเลี่ยงการต่อสู้หลายครั้งขี้ขลาดและโดยทั่วไปเขาไม่คู่ควรที่ของเขาเลยลบสมาชิกชื่อของเขาออกจากกลุ่มจงออกจากทัวร์นาเมนต์ซะนี่เจ้า ซีอาเหนอไม่เป็นไรมันเป็นแค่ตัวตลกฝูงหนึ่งพวกเราไม่ควรโกรธคนโง่ที่เอาแต่ใจ ไอสารเลวเจ้ากำลังมองหาความตายข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าในวันนี้กล้าดียังไง เจ้าทำตัวไม่สุภาพเลยนะ เจ้ากำลังส่งเสียงดังในงานเลี้ยงโปรดสังเกตพฤติกรรมของเจ้าด้วย นายน้อยหลัวเฉินปฏิเสธการท้าทายที่ข้าขวางใส่เขาเห็นได้ชัดว่าเขาไม่แข็งแกร่งพอเขาแค่กลัวพวกเรากำลังพูดถึงอนาคตของเมืองหลี่ดังนั้นข้าขอให้ท่านตัดสินหลัวเฉินเดี๋ยวนี้หัวหน้าจันการแข่งขันในปีนี้เป็นการเชิดชูของเมืองหลี่หลัวเฉินหลีกเลี่ยงการต่อสู้หลายครั้งดังนั้นข้าคิดว่าเขาควรออกจากการแข่งขันเจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าพวกคนโง่เง่าข้าไม่สนใจการแข่งขันประเภทนี้หรอกแต่ข้าต้องพูดอะไรสักอย่างกับนายน้อยเพราะมันคงไม่ช้าเกินไปช่างเย่อหยิ่งซะจริงนี่มันเรื่องสำคัญอะไรกันนายน้อยกำลังถอดสิทธิ์เจ้าเข้าร่วมการแข่งขันตระกูลจงจะถูกลงโทษสำหรับความล้มเหลวของเจ้านายน้อยกำลังทำให้ตระกูลจงขายหน้านั่นไม่ได้ตั้งใจเกินไปหรอ หลัวเฉินนั้นเข้ากับใครไม่ได้และดูถูกทุกคนเกิดอะไรขึ้นกับนายน้อยที่ปฏิเสธไม่ให้โอกาสเขาเข้าร่วมการแข่งขันงั้นเหรอมาตามจนถึงเจ้าอยากให้ใครคนนี้พ่ายแพ้ในทัวร์นาเมนต์จริงๆเหรอยังไงซะนี่คือเจ้าแห่งคฤหาสน์ของเมืองเนื่องจากเจ้าจะไม่บอกข้าว่าเด็กคนนี้มาจากครอบครัวแบบไหนข้ามีสิทธิ์ที่จะกำจัดเขาทิ้งไม่ถูกต้องงั้นเหรอ เจ้ากำลังคิดจะทำร้ายเธอใช่ไหม เชื่อหรือไม่ตอนนี้คฤหาสน์ของท่านเจ้าเมืองจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย กล้าดียังไงมาเพิกเฉยต่อนายน้อย ทหารองครักษ์ตระกูลจงก่ออาชญากรรมที่ต้องประหารทั้งสามคน พี่สาว ช่างเป็นความสามารถน้ำแข็งที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ใครคือคนที่กล้าพูดกับหลี่เทียนแบบนั้นนะ ถ้าข้าจำไม่ผิดเขาเป็นสมาชิกของตระกูลหลิว เอ๊ะ ทายาทตระกูลหลิวที่ปฏิเสธที่จะเป็นพันธมิตรกับตระกูลอื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทำให้ผู้เฒ่าโกรธไม่เลวเลยแฮะ ข้าวางแผนจะร่วมเดินทางกับเจ้าเท่านั้น แต่ข้าไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งนี้ ตระกูลหลิวและเกออยู่ในสามตระกูลหลักในจักรวรรดิ โทษประหารงั้นเหรอ นายน้อยหลี่พูดเรื่องไร้สาระเกินไปแล้ว เอามือสกปรกของเจ้าออกไป อย่าไปแตะต้องเธอ หากเจ้าอยากตายมากก็ลุยเข้ามาเลย และเราจะพยายามรักษาจบของเจ้าโดยไม่สร้างความเสียหายภายนอกร้ายแรงเลยแหละ จะไปยั่วเจ้าเมืองทำไม มันเป็นอาชญากรรมที่มีโทษประหารชีวิต ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขู่เจ้า แม้ว่าจะเป็นผู้คนจากวังก็ตาม เจ้ากล้าแสดงความเคารพนายน้อยเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าสมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นทายาทของตระกูลหลู ผู้กล้าหาญและทรงพลังมาก แต่เจ้าอยู่ที่นี่กับครอบครัวจงใช่ไหม เจ้าคิดเห็นกับตระกูลอย่างไรหรอ ตระกูลจากเมืองจักรพรรดิงั้นหรอ ฮะ มีสองในสามตระกูลหลัก ทำไมมีคนจากตระกูลล่ะ จากตระกูลงั้นเหรอ แม้ว่าจักรวรรดิจะดำรงอยู่ แต่ครอบครองเพียงหนึ่งหมื่นลี้เท่านั้น และส่วนที่เหลือบริหารโดยกลุ่มปรมาจารย์จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ทุกคนปรารถนาที่จะเข้าร่วมกลุ่ม แต่มีเพียงอัจฉริยะที่มีความสามารถมากที่สุดเท่านั้นที่ถูกรับไป ถึงเป็นเช่นนี้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่งจากตระกูลเกอ พี่ลู่ นี่คือที่ปรึกษาของข้า มู่เซ ศิษย์สายในเลือดในตระกูลอาราชิ เมื่ออายุยังน้อย เจ้าได้บรรลุจุดสูงสุดระดับห้าดาวแล้ว และเจ้าสนใจจะมาเข้าร่วมกับกลุ่มของอาราชิกับข้าไหม มูเซ ลูกศิษย์ของตระกูล ถึงแม้เจ้าจะเป็นศิษย์ตระกูล ข้าก็จะฆ่าเจ้า เฮ้ สวัสดีพี่ลู่ อย่าใจร้ายขนาดนั้นสิ ถ้าตระกูลลู่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามก็ควรเกรงใจคนตัวเล็กให้มากกว่านี้อีกหน่อยนะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้ว นายหญิงที่สวยงามและถ่อมตัวเช่นนี้จะเข้าคู่กันได้อย่างยอดเยี่ยม น้องสาวจงเอ๋อ ข้าชื่อเก๋อหลง เจ้าอยากไปกับข้าไหม นี่เจ้ากล้ามายุ่งกับคู่หมั้นของข้าเหรอ อ้าวเฮ้ แล้วเจ้าผู้ชายคนตรงนั้นคือใครล่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เจ้าไม่เชื่อว่าข้าจะจัดการเจ้าให้ตายงั้นเหรอ เจ้าจะจัดการข้าให้ตายงั้นเหรอ เจ้ายังทำไม่ได้หรอก มาดูกันว่าข้าจะทำมันได้ไหม เจ้าพ่ายแพ้แล้วฮะสูญเสียข้าสูญเสียพลัง เจ้าทำอะไรกับโม่เฉิงกัน หัวใจของเขาถูกบดขยี้ด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ จิตวิญญาณการต่อสู้งั้นเหรอ นั่นคืออะไร จิตวิญญาณของศิลปะการต่อสู้คือศิลปะการต่อสู้การรับรู้ของหัวใจเต๋าในอาณาจักรหากระดับพลังยุทธของเจ้าถึงระดับปรมาจารย์จิตวิญญาณดวงดาวอย่างน้อยเจ็ดดาวเจ้าจะมีโอกาสที่จะเข้าใจมันอย่างไรก็ตามหากการฝึกฝนของคนหนึ่งเติบโตขึ้นแต่หัวใจเต่าของคนนั้นไม่สามารถรับรู้เจตจำนงของศิลปะการต่อสู้ได้การฝึกฝนของคนหนึ่งจะตัดติดขัดและจะยังคงหยุดนิ่งไปตลอดชีวิตเมื่ออายุยังน้อยเขาเป็นปรมาจารย์การต่อสู้วิญญาณระดับเจ็ดดาวแล้วปรมาจารย์วิญญาณสี่ดาวก็เหมือนกับมดตัวหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่หัวใจของศิลปะการต่อสู้ของโมเฉิงแตกสลายแล้วทำให้เขาพิการโดยสิ้นเชิงนั่นไม่โหดเกินไปหรอไม่เคยมีใครกล้าแข่งขันกับข้าและไม่มีใครสามารถแข่งขันกับข้าได้แม้ว่าเจ้าจะชอบใครสักคนพวกเขาอาจจะไม่ชอบเจ้าก็ได้นะเจ้ากำลังพูดถึงอะไรกัน เธอไม่อยากรู้จักเขาเลยใช่ไหม ปล่อยนะเธอเป็นผู้หญิงที่ข้าชอบ ผู้หญิงที่เจ้าชอบงั้นเหรอใครล่ะ ตงลี่เจ้ารู้จักผู้ชายบ้าคนนั้นไหมไม่ข้าไม่รู้จักเจ้าสมควรตายได้แล้ว พอได้แล้ว เอาล่ะเขาเป็นเพื่อนของข้าข้าแนะนำว่าอย่าทะเลาะกันต่อหน้าข้าดีกว่าช่างเป็นวิญญาณน้ำแข็งที่เลวร้ายจริงๆ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าข้าและดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจวิญญาณน้ำแข็งแล้วลืมมันไปซะอย่าพูดถึงพวกเขาไปกันเถอะ ตัวเฉินเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมข้าไม่เป็นอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะหลิวเซิงข้าคงจะจบลงเหมือนโม่เฉิงรอข้าหน่อยนะสักวันหนึ่งนายท่านนายท่าน ผู้บังคับบัญชาได้ก่อการกบฏและล้อมศาลาวิญญาณแห่งการต่อสู้เราได้รับความสูญเสียอย่างหนัก อะไรนะยามชุดเกราะแห่งความมืดอยู่ที่ไหนกันหมด ยามหุ้มเกราะแห่งความมืดที่ประจำการอยู่ที่ศาลาวิญญาณการต่อสู้ถูกโอนโดยผู้บังคับบัญชาการใหญ่โดยไม่ทราบที่อยู่ของผู้บัญชาการลีพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกับนักเวทมนต์ชั่วร้ายสองคนด้วยหรือเปล่าใช่แล้วขอรับถูกต้องถ้าเจ้ารู้ว่าแม่ทัพใหญ่อยู่ร่วมกับพวกภูตผีปีศาจแล้วก็ทำไมเจ้าไม่รายงานเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ข้าเพิ่งเข้ามาและตกเป็นเป้าหมายอย่างลึกลับและข้าพยายามบอกเจ้าสองคนทุกครั้งแต่ถูกขัดจังหวะเจ้าให้โอกาสข้าบอกคุณหรือเปล่าข้าคิดว่าเจ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกับวิญญาณชั่วร้ายอย่างชัดเจนฮูลาวพาเขาลงมาข้าขอโทษข้าเสียใจ เจ้าชายชรา เจ้ารู้ผลที่ตามมาจากการกระทำขุ่นเคืองหรือไม่ คำสั่งของนายน้อย ถ้าเท่าไม่กล้าฝ่าฝืน โปรดกรุณาหลิวเซอร์สี่กบฏด้วย ความกดดันแบบนี้ ความแข็งแกร่งของจุดสูงสุดของเจ็ดดาวเหรอ จิตวิญญาณการต่อสู้ของปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ระดับห้าดาว แข็งตัวแล้ว นั่นไม่สามารถเป็นไปได้ เจ้าแค่สามดาว ช่างเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่แปลกประหลาดจริงๆ เจ้าจะตอบโต้ได้อย่างไร ในขณะที่ผู้เฒ่าหูปราบปราม ด้วยระดับปัจจุบันของข้าไม่มีทางที่ข้าจะดักจับเขาได้ ช่างเป็นความรู้สึกของการกดขี่ที่รุนแรง ความแตกต่างในระดับพลังยุทธนั้นใหญ่เกินกว่าที่ข้าจะจัดการได้ ผู้ชายคนนี้ไม่ปฏิบัติต่อข้าเหมือนอากาศหรอ เจตจำนงของศิลปะการต่อสู้ กูหลาวพ่ายแพ้ในการพลท่าเดียว ระดับพลังยุทธนี้มีอย่างน้อยแปดหรือแปดดาว อืมกล้าดียังไงมาขัดขืนข้าด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาใช่ไหม เจ้ายังอยากจะประหารคนของข้าอีกไหม ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิด ข้าไม่ประมาท ดังนั้นโปรดเมตตาด้วย ไอ้น้อย ทหารยามชุดเกราะมืดทั้งหมดถูกสังหารแล้ว พวกเราทนไม่ไหวแล้ว ให้ตายเถอะ ไว้แจ้งอาจารย์ให้ทราบ ครับท่าน หลัวเฉิน เจ้ารู้ไหมว่าพวกเขามาจากไหน หลัวเฉิน เมื่อก่อนหน้าข้าประมาท ถ้าข้าทำให้เจ้าขุ่นเคือง ข้าจะปล่อยให้เจ้าทำตามที่เจ้าต้องการ หลังจากที่เราล่าถอยจากการต่อสู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นอย่าโกรธเลย พวกเขาได้เข้าแทรกซึมเข้าไปในบ้านของเจ้าเมือง พวกเขาจะขับไล่เข้าไปที่ที่นี่ด้วยเสน่ห์ของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจะฆ่าพวกเราทุกคนและแก้แค้น ฮะ วิญญาณชั่วร้ายทั้งห้า ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นคนเลวร้ายที่ต้องการต่อสู้กับศาลาวิญญาณ แต่ข้าไม่คิดว่าจะเป็นห้าปีศาจ คืนนี้บ้านของข้ากำลังถูกโจมตี ดังนั้นโปรดช่วยข้าด้วย เจ้ากำลังมองหาข้าเพื่ออะไร ทุกคนกำลังรอทัศนคติของเจ้า ข้ากำลังรอคำสั่งของเธออยู่ ข้าไม่กล้ารับช่วงต่อโดยที่เจ้าน่ะไม่พูดอะไร ถ้าเธอหนีไป ข้าจะเป็นโสดไปตลอดชีวิต ต้องดูโอกาสก่อน ทัศนคติของตระกูลหลิวชัดเจนมาก ข้ากลัวว่าข้าไม่สามารถยุ่งกับตระกูลจงได้ในอนาคต ข้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นพี่เขย จงลี่ เจ้าอิจฉาเหรอ ไม่ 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 ลี่เอ๋อ ระดับพลังยุทธของเจ้าไม่เพียงพอ อาจมีผู้เสียชีวิตในการต่อสู้ภายหลัง ดังนั้นเจ้าและหลัวเฉินควรหาที่ซ่อน พี่สาว ข้าอยากไปกับท่าน เซียนเอ๋อพูดถูกแล้ว เราช่วยเขาไม่ได้แล้ว ไปกันเถอะ สุภาพบุรุษทั้งหลาย ตอนนี้เรามาหารือถึงวิธีการล่าถอยศัตรูกันดีกว่า